สุดยอด
1,999 บาทครับผม นี่ชุดพร้อมใช้เลย เป็นรางไม้จริงครับผม ตรงเปี้ยตรงเปี้ยบอก
เดี๋ยวเราจะลองยิงดูนะครับว่า หน้าไม้ตัวนี้กับระเบิดภูเขาปอคอทอมเป็นไงไปดู แม่งสุดยอดจริงๆครับตัวนี้นะครับรางไม้ครับ ยิงนิ่มๆ แม่นๆต้องหน้าไม้ TK Gunner ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเที่ยยังวะ
ยืนตกใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามาพบกับธนากรฟิชชิ่งไทยแลนด์อีกแล้วนะครับวันนี้เรามีสินค้าอีกหนึ่งตัวที่จะมานำเสนอนะครับเผื่อใครที่ชอบนะครับไม่ชอบมือสอดนะครับ เราก็มีกำคอร่องนิ้วให้นะครับท่านผู้ชมนะทรงนี้เป็นทรงมาตรฐานของไทยแท้ๆเลยท่านผู้ชมนะครับตัวนี้นะครับเป็นรางไม้ที่ทำยากๆเลยนะครับตัวนี้เป็นรางไม้หายากแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นทรงกำคอร่องนิ้วครับจับกระชับมือนะครับตัวนี้เป็น หน้าไม้ที่ถือว่าผลิตยากมากๆนะครับทำไมถึงว่าผลิตยากมากๆตัวนี้นะครับเป็นหน้าไม้ยิงปลานะครับ ที่นะครับกว่าจะได้แต่ละรางนะครับเราต้องเข้าเตาอบนะครับทำ200รางได้แค่80รางเท่านั้นนะครับทำขึ้นมา200รางได้แค่80รางครับที่เหลือมันจะบิดจะเบี้ยวแบบเยอะแยะมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้จะมีจำนวนจำกัดครับไม่ค่อย มีเยอะสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เข้ามาแป๊บๆก็หมดเข้ามาแป๊บๆก็หมดช่างเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อวานนี้พร้อมส่งเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมก็เลยมาเปิดตัววันนี้นะครับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบยิงนะครับในจังหวะที่บางที่บางแห่งนะครับ ปลาจะแคระๆนะครับเสียงแรงๆหรือว่าเสียงนิดๆหน่อยๆมันก็ตกใจนะครับเหมาะเลยตัวนี้นะครับเพราะว่ายิงนุ่มมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่มีเสียงเลยนะครับสเปคตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวนี้เป็นไกเซฟนกนะครับตัวนี้เป็นไกเซฟนกนะครับสุดยอดไปเลยนะครับ ลูกดอกนะครับ ตัวนี้เป็นลูกดอกนะครับความยาว 45 นะครับ45 เซนนะครับลูกดอกยาวเลยนะครับที่แถมไปให้นะครับตัวนี้ลูกดอก45 เซนติเมตรนะครับตัวนี้เป็นข้างในรางนะครับลึก5มิลกว้าง5มิลนะครับปีกเลด หนา3มิลแล้วนะครับตอนนี้นะครับข้างล่างเป็นน็อตตับเกลียวนะครับขันแน่นแน่นอนนะครับที่จับท่อกระบอกสาย PE เป็นสแตนเลสสตีลนะครับกระบอกท่อสาย PE เป็น นิ้ว2นะครับพันด้วยเชือกสาย PE 120 ปอนด์นะครับเต็มๆเลยนะครับ ยาง1คู่นะครับ14มิลนะครับ14มิลนะครับ แข็งแรงทนทานทรงนี้เป็นทรงที่สามารถเลงได้ง่ายๆสะดวกสะดวกเลยนะครับตัวนี้นะครับ 1,999 บาทครับ 1,999 บาทครับใช้งานจริงไม่ได้ส่งคืนมาครับเราคืนเงินให้ 100% ครับการันตีครับถูกดีมีคุณภาพต้องธนากรฟิชชิ่งเท่านั้นครับ
นี่
ไปยิงปลาไม่ได้สักตัวครับวันนี้นะครับ บรรยากาศมองไม่เห็นเลยเห็นไหมครึ้มไปหมดนะครับวันนี้ฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงดูนะครับว่า หน้าไม้ตัวนี้กับระเบิดภูเขาปอกระท่อมเป็นไงไปดู แม่งสุดยอดจริงๆครับตัวนี้นะครับผม รางไม้ครับ ยิงนิ่มๆ แม่นๆต้องหน้าไม้ TK Gunner ครับ สเปคก็ประมาณนี้เลยไกเซฟ ปีกเหล็ก ที่จับท่อ stainless steel นะครับรางไม้ครับทำยากๆแต่ธนากรทำได้ครับ ทำ200ราง ใช้ได้แค่80รางเราก็ทำครับธนากร TK Gunner
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเฮียยังวะ
ยี่ตกใจ
มาท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านจิมจะลองยิงระเบิดภูเขาเผากระท่อมให้ดูนะครับหน้าไม้ตัวใหม่
นี่ครับผม นี่เป็นรางไม้จริง
1,000
1,999 บาทครับผม
รางไม้สวยๆครับเอาลองยิงเร็วๆมันจะระเบิดก่อนนี่
อันนี้มาทดสอบให้จริง
โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งสุดยอดจริงๆ แม่งสุดยอด
1,999 บาทครับผมนี่ชุดพร้อมใช้เลย เป็นรางไม้จริงครับผมตรงเปี้ยตรงเปี้ยบอกเลยไกเซฟนกครับ หาคุ้มกว่านี้
ยากแล้วเนาะอีกฝั่งหนึ่งเป็นไง
ไม่มีไม่มียังไงก็ไม่มี
สุดยอดจร
ดูดิ
ิงๆแจ๋
ดูงานเขาดิ
ว โคตรสวยอันนี้งานตาบเกลียวด้วย สุดไหมครับ
ผลิตเองนะครับไม่ได้รับมาขาย แจ๋ว